ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ผมมีหัวเครื่องไม่ใช่หัวเครื่องเลยเครื่องสูบน้ำ ชนเครื่องนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อแรปเตอร์นะครับตัวนี้ แปดจุดห้า แรง ตัวนี้ดูดสองนิ้วออกสองนิ้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวดูดสามนิ้วออกสามนิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมี เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับถ้าตั้งตะแคงเกินไปจะสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้ผมได้ถอดออกผมอยากถอดเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็ชมว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เร่งเครื่องเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มันเดินเบาๆแต่ถ้าเราเร่ง อันนี้เบาแล้วก็เร่ง เนี่ยน้ำก็จะไหลแรงกว่านี้นะครับถ้าส่งขึ้นเขาขึ้นอะไรก็สบายเลยนะครับตัวนี้เป็นทรงแรงดันพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องสูบน้ำนะครับตัวนี้ออกสองนิ้วดูดสองนิ้วก็ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับยี่ห้อแรปเตอร์นะครับตะกร้าด้านล่างซ้ายมือขอบคุณครับ